ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HERO เกรียน Spotlight และวันนี้คุณอยู่กับ Lauriel ฮีโร่ประเภท creep มีปีก skill ติดตัวเสน่ห์เย้ายวนใจ ในทุกๆครั้งที่เราหยิบ Lauriel มาเล่น จะส่งผลให้ฝั่งตรงข้ามทั้ง ห้า คน มีแต่ตัวละครที่เป็นผู้ชายล้วนทั้งหมด ประโยชน์อยู่ตรงไหนวะ skill หนึ่งแสงสว่างนำทาง creep ในช่วงที่เริ่มเกม Lauriel ซึ่งเปรียบเสมือนหัวหน้า creep ต้องรีบออกตัวเดินนำไปเพื่อกด skill หนึ่งจะเป็นการส่องแสงเป็นแนวตรงที่พื้น เพื่อให้เหล่าลูกน้อง creep ของเธอเดินทางเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า นอกจากนำทาง creep แล้ว skill นี้จะส่งผลต่อฝ่ายตรงข้ามนำทางกระสุนได้อีกด้วย โอ้ยเจ็บ
นี่ก็ยิงจังเลยไอ้เฮีย
skill ต่อไปยอมพลีกายเพื่อชายคนเดียว เมื่อใดก็ตามที่ Lauriel เธอหลงเสน่ห์ของผู้ชายฝ่ายตรงข้ามแล้ว skill นี้จะทำให้เธอสามารถเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เพื่อที่จะพุ่งไปหาชายที่อยู่ตรงหน้า จะส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดอาการตกใจกลัวได้แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นผู้ชายจะเริ่มรำคาญแล้วตามมากระทืบเธอแทน
Enemy has been defeated. You have been defeated.
Ultimate Skill ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เธอจะเข้าไปท่ามกลางหมู่ชายมากมาย จากนั้นหากเธอกดใช้ skill นี้จะเป็นการดึงดูดชายฉกรรจ์ที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆเข้ามาลุมเธอแบบไร้ความปราณี ถึงแม้จะต้องสูญเสียความเป็นกุลสตรี แต่ชีก็จะไม่แคร์ ถ้า จี เอ็ม ไม่รู้จะ nerf ใคร ฉันนี่ไงขาประจำตลอดกาล และนี่คือ Lauriel